EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า สองสิ่งที่ควรทำถ้าอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Engnow วันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยอยากจะมาชวนคุยชวนฟังกันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประสบความสำเร็จแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกันทั้งนั้น ซึ่งความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าใครอยากทำอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีมาตรฐานเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่สามารถช่วยเราไปสู่จุดนั้นๆได้นะครับ และวันนี้สองสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรไปฟังกันเลยดีกว่าอ่ะแต่ก่อนที่จะไปฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่และทีมงาน Engnow นะครับในการทำพอดแคสต์นี้อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจมากๆเลยให้กับพวกเรานะครับขอบคุณมากครับ เรามาเริ่มต้นที่ประโยคนี้นะครับ The successful habits ที่แปลว่านิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ มีอีกประโยคคำถามหนึ่งนะครับที่ถามว่า Do you know what kind of habits will make you become a successful person แน่นอนว่ามีอยู่สองอย่างนะครับที่จะมาฝากกันอย่างที่บอกไป อย่างแรกนะครับก็คือ set the goal ตั้งเป้าหมาย เมื่อเราตั้งเป้าหมายนะครับ ชีวิตของเรานับจากนี้เนี่ยจะอยู่บนเส้นทางที่ไปสู่จุดหมายของมันนะ ข้อดีของการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะช่วยคัดกรองในสิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสไขว้เขวออกไปได้นะครับ เรียกได้ว่าอะไรที่จะดึงให้เราไขว้เขวเนี่ยก็จะถูกคัดกรองออกไปนะครับ เช่นว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายที่ต้องการออกกำลังกายทุกเช้าเนี่ยเมื่อเราตั้งเป้าหมายแบบนี้แล้ว เราก็จะทำทุกสิ่งเพื่อไปสู่การออกกำลังกายทุกเช้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนอนเร็วขึ้น แบ่งเวลาที่ดีขึ้น หรือว่าเตรียมตัวเตรียมชุดให้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำตามเป้าหมายที่วางไว้ ก็เป็นการให้เกียรติตัวเองอย่างหนึ่งนะครับผม และก็มาถึงข้อที่สองนะครับ เป็นเรื่องของการเตือนตัวเองบ้างก็คือ reminding yourself of the goal เตือนตัวเองเกี่ยวกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ การเตือนตัวเองเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เรานั้นยังอยู่บนเป้าหมาย และไม่ลืมว่าเรานั้นทำเป้าหมายนี้ไปเพื่ออะไรนะครับ แน่นอนว่านี่เป็นแรงจูงใจแบบง่ายๆนะ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถจะไปสู่จุดหมายที่เราควรมีในทุกจังหวะเวลาของชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะตื่นเช้าไปออกกำลังกายทุกวัน สิ่งที่ต้องทำก็คือเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าการออกไปออกกำลังกายตอนเช้านั้นสำคัญเพียงใดนะครับ ให้เรานั้นทบทวนแล้วก็มองการตัดสินใจของเราว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนี้เป็นต้นนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ สองอย่างสั้นๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ ที่จะตั้งเป้าหมาย และเตือนตัวเองไปถึงเป้าหมายนั้น นี่เป็นตัวอย่างนะ สามารถไปประยุกต์ใช้กับการเรียน การใช้ชีวิต หรือว่าการที่เรานั้นจะเริ่มต้นทำสิ่งไหนก็ได้นะครับผม และนี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราไปสู่การประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่รู้อย่างนี้แล้ว ลองมาตั้งเป้าหมายเพื่อพิชิตให้ตัวเรานั้นเก่งทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็ในเรื่องต่างๆที่เรานั้นตั้งใจกันดีกว่าไหมครับ เราจะมาสู้ไปด้วยกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ใครที่คิดว่าอยากจะไปตั้งเป้าหมายเรื่องอะไร ก็ลองแชร์กันมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างของ YouTube นะครับ หรือว่าทุกช่องทางที่ฟังพอดแคสต์ที่สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม วันนี้พี่เอกอยากขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันจนจบ episode นี้นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกับพี่และทีมงาน Engnow ได้ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ see you soon.